สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักเจอกันหลังหวยออกนะคะ วันนี้เนาะ สูตรก็เข้าหมดนะแต่เลขวิ่งอาจารย์ให้บนสลับล่างล่างสลับบนต้องขออภัยเนาะ เออ ห้าสอง Vip ได้แต่ข้างนอกไม่ได้ต้องขออภัยเอ่อห้าสองเอ่อเอ่อสามตัว อ่า Vip ผิดไปนะคะผิดผิดสามตัวไปให้สามห้าสองไม่ได้ให้แปดห้าสองเนาะแหมเอาใส่ทำทำเขียนนะมานั่งลบๆเป็นจุดอยู่ใส่หกสามสองซะอย่างนั้น เสียดาย ได้แต่ห้าสองตรงๆเนาะ Vip อ่ะดีใจกับพี่น้องนะคะก็ขอโทษขอโพยพี่น้องข้างนอกอาจารย์บอกแล้วเข้ามาอยู่ข้างในกันเถอะ และนี่ดูนี่เข้าหมดเลยนะเก้าสูตรแต่เข้าอันท้ายหมดเลย แปดห้าสอง อยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะพี่น้องเนี่ย ถ้าใครจับอย่างนี้อย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยเนาะเนี่ยแปดห้าสองอยู่ตรงนี้นะคะเข้าทุกสูตรเนาะรอบนี้เข้าทุกสูตรนะ เข้าหมดเลยเนาะ อันนี้ เข้าแถวกลางนะเข้าแถวกลางนะศูนย์ห้าห้าศูนย์ ตรงนี้ อันนี้เข้าหลักหน่วย ห้าสองเนาะแต่ว่า อาจารย์ดูแล้วว่า เดี๋ยวขอชมหน่อย เลขที่ออกนี่ เอ่อ ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองห้าสองห้า หนึ่งสี่สอง แปดเก้าหนึ่งรอบนี้เลขเลขออกเอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้ารางวัลที่หนึ่งแปลกมากรอบนี้ออกห้าตัวนะธรรมดาสี่ตัวเท่านั้นรอบนี้คลายมาหนึ่งตัวเนาะ ก็ เริ่มกันใหม่เนาะอาจารย์ก็จะทำให้ใหม่เหมือนเดิมนะ บนสลับล่างเข้าสองเนาะ อ่ะ นี่ สองออกห้าสองเนี่ยเข้าห้าสองเนี่ยเห็นไหมคะ เนาะสลับล่างนะ นี่ บนนี่ อยู่นี่หมดเลย อยู่ตัวรองหมดเลยแต่ว่าอาจารย์ก็เขียนมาให้นะ คัดที่ตัวที่จะหวังที่จะเข้าก็คัดมาให้ เข้าตรงนี้ตรงนี้ มาออกตัวรองหมดเลย อ่ะพี่น้องก็ ต้องขออภัยรอบนี้นะคะ ห้าสอง แปดห้าสองงวดนี้เดี๋ยวจัดให้ใหม่ แล้วก็เลขไอ้ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าใคร ที่ติดตามเนาะ หวยที่สี่ชุดเนี่ยเป็นแผ่นเนี่ย สองเยอะมากเลยเนี่ยมีสองเยอะมากเลยมีแปดแปดสองสองด้วยนะสองแปดสอง ก็ออกแปดห้าสองอ่ะอืมก็โอเค อันนี้ก็เข้าห้าสองตรงๆเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเริ่มทำให้นะคะชุดคัดเล่นเนาะ โหวันนี้เหนื่อยมาก เกี่ยวกับงานบุญนี่แหละพี่น้องค่ะ ช่วยเหลือผู้เจ็บป่วย อาจารย์ก็บอกบุญไปก็เออ รู้สึกว่าตอนตอนนี้เงียบสงบกัน สายบุญอาจารย์หายไปหมดเลย เพราะว่าเราก็รู้รู้ดีเนาะพี่น้อง สายบุญเราเราก็รู้ดีว่ารอบนี้ มันเจ็บปวดสาหัสกันงวดที่แล้วบางท่านไม่ถูกบางท่านไม่ได้ ก็ มีแต่ Vip ได้บางท่านก็ไม่ได้บางท่านก็ ที่แล้วเพราะ สาหัสกันมาเยอะแล้วก็เพิ่งจะมาได้ รอบรอบหลังนี่เองเนาะ ก็เลยก็เลยน้อยก็ยังไม่ได้อะไร อ่ะวันนี้ก็ดีใจกับพี่น้อง Vip ก็บอกแล้วว่าใครอยากเข้า Vip ก็เข้ามาไม่ต้องยืนมองดูเขาเนาะถ้าเรามีดวงเราได้อยู่แล้ว อาจารย์ก็บอกอยู่เนาะ แล้วก็บางคนก็ถ้าหากว่าไม่ไม่เล่นดอกจันสีน้ำเงินนะก็ จะไม่ได้ถ้าเล่นแค่ห้าหางนะ เพราะฉะนั้นบางคนเขาก็จะเล่นหมดเลยเลขอ่ะ ก็จะได้กัน ทุกงวดจะไม่จะไม่ขาดหายแต่ถ้าหากเลือกเล่นก็อาจจะมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเพราะว่าบางบางอันมันก็เข้าอ่าอย่างงวดไหนที่มันมีอาการที่แบบว่าหวยดังหวยอะไรมากมายเราต้องเล่นดอกจันสีน้ำเงินด้วยนั่นแหละตามนั้น ก็งวดนี้ก็ดีใจกับพี่น้องนะคะแหมเสียดายเลขสามตัวพี่น้องค่ะ ถ้าอาจารย์ใส่เลขแปดไปแทนเลขสามเลขสามกับเลขแปดมันตัวเดียวกันนะตามหลัก ถ้าอาจารย์ใส่ไปซะพี่น้องก็ได้สามตัวเลยเนาะ เอาละรอบหน้าเดี๋ยวจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ใครมั่นใจก็ทำมากันแต่เนิ่นๆนะอย่ารออย่ารอให้หวยอั้นก่อนแล้วค่อยมาแล้วก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมแคปเอาไว้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์พี่น้องอยากได้อะไรก็ทักเข้ามาอยากได้กาแฟไปลดพุงก็ทักเข้ามาอยากช่วยสนับสนุนอะไรอาจารย์ก็เข้ามาจะอยู่ตรงนี้แม้ว่าจะหวยจะพี่น้องจะออกจะได้หรือไม่ได้อาจารย์ไม่ไปไหนแล้วค่ะจะคำนวณให้ตรงนี้ ก็รอบนี้หวยดังมาเยอะ เยอะมากแล้วก็พี่น้องก็น่าจะหว่านแหลงอวนกันเยอะก็ดูแล้วอะเพราะว่า จากสวรรค์ จากปู่ย่าตายายจากท่านนู้นท่านนี้เออมากันเยอะแล้วก็ เออเขาแยบมาหนึ่งรอบแล้วพอถึงเราก็ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าหากเชื่อใจก็อยู่ตรงนี้ค่ะไม่ไปไหนหรอกอยู่ตรงเนี้ย คัดเอาเลขอะเนี่ยมันเข้าหมดเลยเห็นไหมคะ เนี่ย อาจารย์ไม่ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกเนาะ ก็เข้ามา ก็พี่น้องก็ให้กำลังใจกันนะคะถ้าเสียรอบนี้ก็สู้กันใหม่เดี๋ยวก็จะพยายามทำสูตรให้ พยายามเลือกให้ดีเลือกให้ได้ให้พี่น้องได้เงินกันนะคะ แต่ แต่ เลขของ Vip เนี่ยอาจารย์มีเลขเน้นของอาจารย์อยู่แล้วอะห้าสองเนี่ยมีอยู่แล้วมีห้ามีสองมีสามมีสี่เนี่ยสี่ตัวนี้มีอยู่แล้ว แปด อาจารย์มองว่ามันไม่เด่นแต่มันไม่เด่นจริงๆอะมันก็มาหลักร้อยเท่านั้นเองเนาะถ้าหากหวยไม่เด่นมันจะมาหลักร้อย โอเควันนี้ก็ดีใจกับพี่น้องทุกท่านนะคะขอให้ มีความสุข กับการงานแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายท่านใดที่เสียรอบนี้ก็อย่าท้อนะคะ อ่าแล้วก็ พี่น้องที่ เอ่อ รับของแล้วได้ของแล้วก็ บอกอาจารย์หน่อยนะว่าถึงหรือยังได้หรือยังได้ทานกันหรือยังได้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็รวยเฮงปังกันหรือเปล่าอาจารย์ชวนแล้วบางท่านน่ะ ก็ไม่ได้เข้า ถ้าเข้าก็คงจะแบบได้รับเงินกันไปด้วยหัวเราะกันไปด้วยทานกาแฟกันแบบอร่อยอร่อยอร่อย ก็ เดี๋ยวก็คงว่ากันใหม่เนาะ มากันแต่เนิ่นๆเพราะว่าอาจารย์ให้หวยให้เร็วค่ะให้เร็วพี่น้องก็จะได้ไปหาซื้อกันก่อนก่อนหวยจะอั้น นะคะ เออมีพี่น้องทักมาแล้วหนึ่งท่าน ถูกสามตัวหน้า อะไรสี่สองสักอย่าง มันออกอะไรล่ะ อ๋อหนึ่งสี่สอง ถูกสามใบสามใบก็ได้เท่าไหร่เนี่ย สามใบ สี่สามสิบโอ้หมื่นกว่าบาทอู้ก็ดีอ่ะพี่น้องอาจารย์บอกแล้วว่าเนี่ยเลขอ่ะสามตัวหน้าสามตัวท้ายพี่น้องจัดไว้เถอะ ได้อยู่แล้วอ่ะเนาะ ก็แล้วแต่โชคของใครนะ ก็ถึงบอกว่าโชคเนี่ยมันมาแป๊บเดียวนะพี่น้อง รีบด่วน อย่ารีรอ อ่าเพราะว่าโชคลาภของคนเราอ่ะ อ่า เวลามันมันมันมาปุ๊บเนี่ยเรามัวลังเลมันก็ผ่านไปมันไม่วนกลับมาอีกแล้วอะนะเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ อยากจะเข้าก็ตัดสินใจเลยหรือว่าอยากจะได้อะไรอยากจะช่วยกาแฟหรือว่าวิตามินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พี่น้องทักถามมา ก็สนใจก็โทรกันเข้ามานะคะ โชคดีก็ได้คุยกับอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็จะพยายามรับโทรศัพท์เองนะคะให้พี่น้องได้ มาคุยมาทักทายมาสอบถามกันว่าเข้า Vip ตลอดชีพอะยังไงแล้วก็รายหกเดือนยังไงพี่น้องทักเข้ามาค่ะนะแล้วก็ดีใจอย่าลืมทำบุญกันทำเยอะๆมันก็จะได้เยอะๆเนาะ ทำบุญกันแล้วก็ช่วยชีวิตมนุษย์เนี่ยดีที่สุดอาจารย์ว่าเร่งด่วนเนี่ยดีที่สุดไม่ต้องรอชาติหน้า ไป อะไรต่ออะไรชาตินี้แหละค่ะเราช่วยเขาชาตินี้ชาตินี้เราก็ต้องดีนะคะเพราะบุญกุศลมันมายิ่งกว่าไอ เขาเรียกว่าออนไลน์อีกเนาะ มันมาเร็วนะทำดีก็มาเร็ว ทำชั่วก็มากันเร็วเห็นไหมคะ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นก็ อาจารย์ก็เข้ามาแสดงความยินดีกับพี่น้อง Vip ก็เสียใจกับพี่น้องที่อาจารย์ให้เลขงวดนี้ พี่น้องข้างนอกไม่ตรงเนาะก็ขออภัยเดี๋ยวขอแก้ตัวใหม่นะคะ สำหรับพี่น้องข้างนอกแต่เลขในสูตรในอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะพี่น้องเพียงแต่มันเปลี่ยนหลักเนาะมันเปลี่ยนหลัก อาจารย์ก็พยายามที่จะเอามาไว้ข้างหน้า เลขที่ว่ามันเด่นแต่กลับกลายเป็นว่าเลขเด่นไปอยู่ข้างท้ายนะคะก็ เดี๋ยวจัดให้ใหม่นะคะเดี๋ยวจัดให้ใหม่ เลือกเลขให้ด่วนที่นั่นที่สุดเนาะ ก็ถ้าเชื่อใจก็ตามกันเข้ามาเนาะสำหรับพี่น้อง Vip นะคะ สำหรับ Vip เนี่ยมันเป็นอะไรที่อาจารย์ต้อง ต้องจัดต้องคัดตัวเลขเป็นชุดๆจากหวยสูตรเนี่ยค่ะ สูตรที่ว่ามันอะไรที่ควรจะเข้าคู่กับอะไรนะแล้วก็ มีอะไรที่สมควรที่จะมาแต่สูตรเนี่ยเรามาจับคู่ให้ไม่ได้เราก็สูตรมันก็คือสูตร เด่นอะไรก็มีอย่างนี้อย่างนี้แต่ไม่มีใครที่จะรู้ว่าต้องจับสูตรอะไรเนี่ยอาจารย์จับเนี่ยจับสามเนี่ย เอาสามมาไว้กับห้ากับสองมันก็เลยเอ่อมันก็เลยไม่ได้ สามมันเด่นเนาะ เอออาจารย์ก็คิดว่าเออมามาหลักร้อยละมั้ง ก็คงจะอยู่หลักร้อยอีกละมั้งก็เนี่ยไม่อยู่กลายเป็นแปดจ้ะ อ่ะ รอบหน้าเดี๋ยวจัดให้ว่ารอบหน้าอาจจะได้สามตัวตรงก็ได้ ใครจะรู้เนาะ อ่ะวันนี้ก็เข้ามาทักทายกันพอสมควรเนาะก็แสดงความยินดีกับพี่น้องอ่าที่ถูกนะอย่าลืมทำบุญกันเยอะๆทำที่ไหนก็ได้หรืออยากทำกับอาจารย์ช่วยคนป่วยผ่าตัดสมองหรืออะไรต่ออะไร ผู้ป่วยติดเตียงหรืออะไรก็แล้วแต่ยิ่งทำยิ่งได้เยอะค่ะบางทีอาจารย์บอกแล้วว่าทำสะเดาะเคราะห์กันหน่อยนะก่อนหวยออก แต่ก็ เงียบกริบแต่ก็เข้าใจเพราะว่า เอ่อเศรษฐกิจมันไม่ดีเนาะ เราของพวกนี้ต้องต้องตามกำลังศรัทธาจริงๆนะคะ อ่ะเริ่มกันใหม่เนาะ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะทำสูตรเข้ามาให้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกท่านรวยๆปังๆเฮงๆกันก็อย่าลืมทำบุญแล้วก็สู้กันต่อไปท่านที่พลาดไม่ได้งวดนี้ก็ดีใจกับพี่น้องที่ได้ถูกรางวัลกันใหญ่ๆนะคะไม่ได้งวดนี้สู้กันไปงวดหน้าเดี๋ยวจัดให้จัดหนักจัดเต็มกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ